สวัสดีค่ะรายการเจด้าสตอรี่นะคะวันนี้อยู่กับลูกศิษย์นะคะอ่าแนะนำตัวหน่อย
ครับ ชื่อวิวครับ เป็นเจ้าของฟาร์มปลาคัง ฟาร์มปลาบึกแม่น้ำปลาแม่น้ำธรรมชาติครับ
อ่า ชื่อ
มิสเตอร์วิว Happy Fish ครับ
Happy Fish <laughs> วันนี้นะคะก็พาลูกศิษย์นะคะมา
เย้
เที่ยวหนึ่งวันนะคะเป็นการเรียนรู้นะคะเหมือนพานักเรียนทัศนศึกษายังไงก็ไม่รู้นะคะวันนี้เราอยู่ที่วัดกำแพงบางจากนะคะซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะคะอยู่มาตั้งแต่สมัย
ครับ
อยุธยงอยุธยาสมัยนู้นเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์เก่านะเดี๋ยวพาวิวไปไหว้พระข้างในนะลูกไป
มา ติดตาม
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หลายๆอย่างด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวครูพาไปดูหุ่นละครเล็กและที่สำคัญจะพาไปกินก๋วยจั๊บเกือบร้อยปี นี้นะคะประวัติความเป็นมา ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างในสมัยไหนนะคะสันนิษฐานว่ามีตั้งแต่อยุธยาตามการสืบทอดเล่ามารับการปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ แม้แต่ชื่อวัดก็ไม่ทราบชื่อเดิมชื่อใช้ปัจจุบันเป็นการเรียกในหมู่ชาวบ้านนะคะหลักฐานที่เหลืออยู่ชัดเจนคือเจดีย์บรรจุอัฐิทรงกลมทางทิศใต้ของพระอุโบสถ นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกัน ค้นคว้าเอกสารมาจากสมัยรัชกาลที่ห้านะคะเอกสารเนี่ยมาในสมัยนั้นแสดงว่าอยู่มาก่อนหน้านั้นยาวนานมากนะคะ มามาดูกันนะคะ
ครับ
ตรงนี้เป็นหลวงพ่อนะคะศักดิ์สิทธิ์มาก หลวงพ่อบ้านแหลมจำลองนะคะ อยู่เนี้ยดอกไม้ อาจารย์ที่ว่าไหว้พระก่อนค่ะ งานแบบเพชรบุรีด้วยนะเพราะว่าที่เพชรบุรีอ่ะ มีการอพยพผู้คนจากอยุธยาตอนที่กรุงศรี เขาก็จะมีช่างต่างๆแล้วก็พวกเจ้าขุนมูลนายไปอยู่ที่เพชรบุรีเพราะฉะนั้นพอวิวเห็นลักษณะการปูนปั้นแบบนี้แล้วตรงนี้ด้วยมาดูนี่
เรียกว่าไม้
จะเห็นว่ามันจะเป็นศิลปะ ที่มันผูกมาในสมัยนั้นด้วยกัน แล้วการบูรณะให้ออกมางามแบบนี้ มันจะมี คลองมันจะแยก ย่านคลองบางกอกใหญ่คลองบางกอกน้อยอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะเป็นชุมชน ทั้งหมดเนี่ยชุมชนของชาวบ้าน แล้ววันนี้เราก็จะไปที่บ้านศิลปิน พาวิวไปบ้านศิลปิน ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ เรา ไปตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์คลองบางหลวง วิวก็จะเห็น หม้อไหอะไรต่อะไรต่างๆตรงนี้นะคะ เขาใช้ อะไรสมัยก่อนเนี่ย ตู้เห็นไหมตู้โบราณ เขาก็จะเอามาทิ้งไว้ที่นี่ เขาก็จะมาทิ้งไว้ให้เป็นของสะสมให้คนดู ซุ้มประตูยอดปางวัดกำแพงบางจากหนึ่งเดียวในสยาม พระปางฟักข้าวโพด ซึ่งอยู่ข้างหลังวิวยังไม่ได้เดินไปเมื่อสักครู่เนาะ
ครับ
เนี่ยเจดีย์บรรจุอัฐิพระพิสารผลพานิช ที่ซ่อมวัดเนี่ยคนแรกๆสองสี่สองหก สมัยนั้นเท่าไหร่แล้วกี่ร้อย
ร้อยห้า
ร้อยกว่าปีที่แล้ว
ร้อยสามสิบ
ร้อยประมาณร้อยปีที่แล้วนะคะนี่ปักมาอันนี้น่าจะเป็นตัวเหมือนตัวขึ้นที่ อะไรน่าจะที่เรียกพระขึ้น
ทำขึ้นธรรมาสน์
ขึ้นธรรมาสน์
ธรรมาสน์ใช่ นี่ค่ะ
เวลาไปเทศ
อันนี้ก็จะแบบว่าของสะสมในสมัยนั้น เราใส่กบใส่ไม้กาจีนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะอยู่ในนี้ อย่างลูกคงลูกคิด ของเครื่องทองเหลือง อ่าเช่นหมากโบราณนะคะ ไหมคะ ขันนี่สวยมากคุณที่ว่าดูค่ะ
เป็นขันเงินแท้
โอ้
นี่ขันเงิน
สุดยอดของขัน
ขันเงินเลยนะเนี่ย
อืม
โอ้หยกขาวด้วยหยกขาว
นี่ถ้วยหยกนะวิว
ถ้วยหยก
นี่หยกขาวหยกเขียว
อืม
เป็นสะท้อน
ถ้วยหยกนี่หายากมากนะหยกคืออัญมณีจากสวรรค์ การมีหยกเนี่ยใกล้ชิด
ซ้อนแสงอ่ะ
คือมันมันมันเห็นเลยครับว่ามันมีลักษณะ
อืม
นักเรียนพร้อมครูพร้อมพร้อม แล้วตรงนี้เป็นที่ทำไอติม ทำไอติม เป็นไงบ้างสบายอยู่
โหนี่ทรงผมนี่คงจะทำมาหลายตังค์เลยนะเนี่ย
ไงบ้า ง กอดกันไม่นักไม่มิดเลย เป็นผู้หญิงที่คาดไม่ถึง
ฮะ
เอ๋
แต่เสื้อนี่น่าใส่สบาย
ฮะพี่ป่านี่โดนใจทรงผมเนี่ย
สบายมาก สีทองผ่องอำไพ
นี่เขาทำนานแล้วไม่ใช่เหรอ อยู่
ทำงาน
อ๋อ
ก็ไปทำใหม่
แล้วเหรอ
อันนี้สีเปลี่ยนเปลี่ยนสี วันนี้พาลูกศิษย์มาเที่ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ศิษย์
สวัสดีค่ะ
ส่วนพี่ๆเขาเนี่ยเจ้าแม่ฝั่งคลอง
อยู่แถวนี้ เดี๋ยวไปฟังคลอง
ตรงนี้ก็จะเป็นเจดีย์ที่กี่ปีนะ
สามร้อยสี่ร้อยกว่าปี
สามร้อยกว่าปีไปไหว้ปู่เจดีย์ก่อน
ครับ
แหมนี่จุดธูปตรงนี้ลูก ไหว้ไหว้ปู่ไหว้ปู่ครูเรียกปู่เจดี <laughs> ปู่ทวดมาก ไหว้ปู่ทวดไหว้ปู่ทวดอ๋อพี่น้อยไม่มาเหรอคะวันนี้
ยังเลย
ปู่เจดีนี่ก็อยู่มาประมาณสี่ร้อยปี อยู่มายาวนานมากแล้วตรงเนี้ย แล้วสมัยก่อนน่าจะถ้าจำไม่ผิดนะคะว่าศิลปินอยู่เหมือนกันในสี่ร้อยปีที่แล้วเป็นช่างทองตระกูลของที่ทำเครื่องประดับค่ะทองคำแล้วก็ เกิดการเสื่อมโทรมนะก็บูรณะ เป็นบ้านศิลปินคลองบางหลวงตรงนี้ก็จะมีหุ่นละครเล็กมาแสดงมีรำมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมีนักท่องเที่ยวมาแล้วก็มี เนี่ยค่ะงานฝีมือต่างๆเนี่ยครูพาวิวไปดู นะก็จะมี สามารถมาเพ้นของได้
อืม
นะเพ้นหน้ากากได้เนี่ยวิวก็เพ้นหน้ากากก็ได้เนี่ยร้อยแปดสิบเก้าบาทนะทำศิลปะได้อันนี้เท่าไหร่ร้อยห้าสิบห้า
แถวเลยอ่ะ
ทำไอ้นู่นไอ้นี่อ่ะเนี่ยแล้วก็วิวก็ทำงานฝีมือตัวเองแล้วก็เอากลับบ้านไปได้นะคะ
ชอบมากเลย อืม
อันนี้คือศิลปินที่ทำอยู่ข้างบนเนี่ยคนเนี้ย
ใช่ มีศิลปินหลายหลายคนอยู่ที่นี่อยู่ข้างบน
นั่ง
ครับ
บ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
อ๋ออยู่บนบ้านเลย
ใช่ค่ะแล้วก็มีหนังสือมีกาแฟนะคะมี activity กิจกรรมนะคะ
ครับ
เราจะได้ยินเสียงเรือหางยาววิ่งผ่านไปมานะคะที่คลองบางหลวงนะคะเดี๋ยวเราจะพาน้องวิวนะคะลูกศิษย์ของเรานั้นไปกินก๋วยจั๊บซึ่งไม่มั่นใจว่าขายหรือเปล่าถ้าไม่ขายเราก็อดนะคะอีกเจ้าหนึ่งที่ขายบ้างไม่ขายบ้างนะคะแต่ก็อยากชักชวนให้กินก็คือก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อยพี่จริงแล้วก็ชื่อร้านอะไรนะ <laughs> เราไปเรียกก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อย
ก็นี่แหละตอนนี้เขาก็เรียกก๋วยเตี๋ยวหยุดบ่อย
เพราะว่าเขาเป็นก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยและอินดี้มากๆนะเพื่อนๆคุณที่ว่าปวดไหล่เหรอคะ
ปวดไหล่เนี่ย
อ๋อคุณทิวายืนไหล่เอียงอยู่ตลอดแต่เจด้ามีตัวช่วยคุณทิวานะคะเพราะว่าเจด้ามีแผ่นแปะปุ๊บหายปวดนะคะมาจากประเทศไต้หวันนะคะแล้วก็เป็นกลิ่นนะคะที่คุณทิวาน่าจะชอบ เพราะว่าเป็นแผ่นแปะที่ทำมาจากพริก คนไทยก็เลยเรียกว่าแผ่นแปะพริกนะคะมาจากไต้หวันน้องวิวเอาแผ่นมาให้ครู
นี่ครับ
โอเคอันนี้นะคะนี่เลยชิลเบรนนะคะนี่ฟอรัสแคปซิเคิลพาสเตอร์นะคะพริก zinc oxide นะคะไอตัวนี้มาจากบริษัทห้าตะขาบที่เป็นยาอมเนาะเพื่อนๆตัวนี้เดี๋ยวเราจะมีหนูทดลองนะคะซึ่งปวดไหล่จริงๆก็คือคุณทิวา จัดการวิวถือกล้อง <laughs> เดี๋ยวครูจะแปะให้คุณทิวา มามามานั่งเลย
ปวดไหล่มาก
มามาถอดเสื้อค่ะ อย่างนี้เลยทีเดียวปวดตรงไหนคะเสื้อไหมคะ โอ้ เราก็จะแกะ แผ่นออกปึ๊บ นะคะดูร่วง ปวดตรงนี้นะคะคือทำไมปวดไหล่คะ
แบกของหนัก
แหมแบกของหนักเมาส์มอยแบกแค่ยี่สิบสามสิบโลทำบนบน นี่นะคะแผ่นก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆได้กลิ่นอ่อนๆนะคะ ไม่ได้กลิ่นฉุนนะคะไม่ได้กลิ่นฉุนอ่ะคุณทิวาดม นะไม่ได้ฉุนนะเออดีอันนี้นะคะเขานำเข้าโดยบริษัทที่เจด้าบอกนะคะก็คือไอ้ตะขาบนะคะ ตะขาบห้าตัว อ๋อเดี๋ยวดูวิธีทีพอแกะมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ไม่งงนะคะ แกะ ดึงผ้าที่ติดอยู่บนแผ่นพลาสเตอร์ออก ดึงผ้าที่แปะอยู่บนแผ่นพลาสเตอร์ออก
นะมันก็ดูดของมันแล้วเนี่ย เริ่มร้อนแล้วเนี่ย
อืมนี่นะคะก็แปะลงไปค่ะ เริ่มร้อนไหมคะ เริ่มร้อนเบาๆนะคะเพราะว่าเป็นเอ่อแผ่นที่ทำจากพริกนะคะ อ่าคุณทิวาก็ เดี๋ยวมันจะเริ่มร้อนแล้วก็กล้ามเนื้อจะผ่อนคลายขึ้นนะคะไปตอนนี้ก็ช่วยชีวิตคุณทิวาด้วยแผ่นพริกของไต้หวันไปแล้วนะคะไป เดี๋ยวมาดูอาการกันว่าเป็นยังไงบ้างตอนเย็นนะคะเสือนคอเอียงนะคะเพื่อนๆนางตกหมอนนะคะตกหมอนมันจะเป็นเครื่อง ของใช้สมัยโบราณไง เดี๋ยวตอนวิวไลฟ์สดอ่ะวิวต้องขับ เดินมาช้าๆตัวนี้ก็เป็นบ้านศิลปิน ถ้าไม่ได้ล็อกกุญแจแสดงว่าอยู่ข้างในถ้าล็อกแสดงว่าถูกขังอยู่บนโลกภายนอก <laughs> พี่บ๊อบบี้ ตื่น นี่นะคะอ่านี่เป็นศิลปินเอกของบางหลวง พี่บ๊อบบี้นะคะซึ่งเรารู้ว่าแกตื่นแล้ว แต่ว่ากำลังทำพิธีลำพึงลำพันอยู่ข้างใน นี่ก็อันนี้บ้านป้าหมู เด็กๆก็จะมานั่งให้อาหารปลา นะคะนักท่องเที่ยวก็จะมานั่งให้อาหารปลาเลย ชิลมากเลยบ้านอยู่ ตอนเช้าจะมีพระพายเรือมา ชาวบ้านก็จะมีของขายวันเสาร์อาทิตย์ มันธรรมดาก็คนน้อยแต่สงบหน่อยครูเลือกมาวันธรรมดาเพราะว่ามันจะสงบ ก๋วยจั๊บ แต่ว่าไปกินสองอย่างเลย ตรงนี้จะเป็นทาง สะพานขึ้น ฝั่งนู้นจะเป็นก๋วยจั๊บนะคะ อ่าอาจารย์ถ่าย ถ่ายรูปให้ก่อน ให้เห็นความเป็นก๋วยจั๊บก่อนถ่ายรูปอาจารย์ด้วย ตรงนี้เรียกสะพานเสี่ยงดวงนะคะ
สะพานเสียง
เดี๋ยวเราจะไปขวามือ ขวามือนะคะไปดูร้านก๋วยเตี๋ยวสุดอินดี้ เสี่ยงทายว่าขายหรือเปล่า เขาตั้งชื่อให้ มีตังก็กินได้ถ้าเขาไม่เปิด อันนี้ตู้ขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน เออเจ๊เก่งนะ แล้วกดตรงไหนวะ
work มาก
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกด
อืม
มันพังหมดแล้ว
อ๋อเขาปิดไว้เพราะกลัวคนกด
ยังไม่ได้ใช้ ลองดูดิล่ะ <laughs> ช่วยเหลือหน่อยอ่ะ อะไรอ่ะ
ห้องน้ำอยู่ไหน
ช่วยเหลือเรื่องปัจจัยหน่อย <laughs> ไม่เปิด
ไหนอะร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
ไม่เปิด
ไม่ขาย ว่าแล้ววันนี้หยุด วันนี้หยุดทุกวันก็หยุดพรุ่งนี้ก็หยุดอาหารข้างหลัง ออกแล้วนะคะวันนี้ การนำทางของเรามา สวัสดีค่ะอ้าวอยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรขายด้วย
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ
ไม่ทำอะไรร้านอยู่นี่อะค่ะ
แล้วขนุนนะเอ้ย
ขนุนไปเรียนขนุนไปเรียนพิเศษค่ะ
ลบลบ
อ๋อทำขนมขายที่แม่น้องขนุนนะคะเพื่อนๆจำได้ อ๋อมาเย็บของขายด้วย
อันนี้เย็บเองกระเป๋านี้เย็บเอง
เอาขนมทำเอง
ขนมรับมาค่ะ
ขนมรับมา มีเปียกปูเปียกปูวันนี้ค่ะแม่น้องขนุน
อันนี้เท่าไหร่
ไอ
สิบห้าบาทค่ะ
ขนมมันก่อนเคยได้ได้ได้ทำอีกไหมอะไรนะไอ้
ผลิตครับ
กะหรี่พับไม่ได้ทำแล้วปวดข้อมือ
กะหรี่ปั๊บ ทำไม่ไหวนะเขาทำกะหรี่ปั๊บอร่อยมาก
ปวดข้อมือก็เลยเลิกพอเลิกหายปวดมือเลย
ปั้นไม่ไหว เอ้าเขาอยากให้พักผ่อนมือ
ค่ะ
อ๋อไปโรงเรียนเหรอ
ไปโรงเรียนขึ้นขึ้นขึ้นปสองแล้ว
อ๋อขึ้นปสองแล้วสุขภาพดีขึ้นไหม
ดีทรงตัวสงบ
อ๋อสงบสงบ
นี่ร่องรอยร่องรอยตู้ก๋วยเตี๋ยวอยู่
อ๋อก๋วยเตี๋ยวที่เรามีตังก็กินไม่ได้เพราะนางไม่เปิด
โอ้ยไม้จิ้มไม่เอาเหรอ
พอ
ไม้จิ้ม
เอา
ไหม
น้ำไม่เปิดแม่ค้าไม่ให้ไม้จิ้ม
ไว้จิ้ม พอดีวันนี้พาลูกศิษย์มาทัศนศึกษา
อ่า
เนี่ยเขาจะมาแถวนี้ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
ปักตัวได้แล้วครับ
ถ้าเกเรก็ไม่เลียวตีมันด้วย อันนี้ก็ขนม
อืม
อะไรนะ
เปียกป
เปียกูปูนอาจารย์เปียกปูนอันนี้
น อ๋อนี่ขนมโบราณมากข้าวต้มต้มจิ้มข้าวต้มจิ้ม
ข้าวต้ม ค่ะข้าวต้มจิ้มนี่ของคุณทิวานะข้าวต้มจิ้มกับอันนี้เป็นมะม่วง
กวน
มะม่วงกวนอันนี้ให้อาจารย์ทิวานะคะ
ม่วงกวน อืมอร่อยมาก
อร่อยไหมลูก
อร่อยมาก
อร่อย
หิวเปล่า
ซื้อแต่แป้งเข้ามาเรามาขูดมะพร้าว
หิวเปล่าก็เลยอร่อย คนนี้อีกไม่นานตัวเท่าครูแล้วล่ะ อายุน้อยร้อยโล
ไม่ได้ร้อยละนี่นี่เจอพี่ป๊อปไหมคะวันนี้
อ๋อยังเป็นลำพึงลำพันอยู่ในรูอยู่เลยใครไม่ออกมาพันเลย
สงสัย สงสัยว่ามีงานได้
ยังไม่ตื่น ก๋วยเตี๋ยวไม่เปิดแต่เราก็ได้ขนมอร่อยนะคะอร่อยไหมลูกอ่าบิวว่าอร่อยทุกอย่างอ่ะเราก็เลยต้องข้ามชายแดนไปฝั่งนู้นนะคะฝั่งไปกินก๋วยจั๊บ
เอ๊ะก๋วยจั๊บเปิดหรือยัง
ขายค่ะขายเห็นเห็นเห็นมีคนอยู่ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
เอาวิ่งวิ่ง speed ก่อนเอ้ย ส่วนครูนั้น ช่วยหนูด้วย เอาแข่งกันพี่ป่ะ
หอบ
ผอมเลย
หอบสิ
ขึ้นสะพานเสี่ยงดวงพุบผอมเลยนะคะ
สะพานปราบเซียนนะเนี่ย
อ่ะพี่สไลด์ลงเอาไปดูดูการสไลด์ลงของพี่
เนี่ยสะ สะพานปราบเซียน
นานอ๋อเขามีวิธี
อ้าวต้องบิดล้อหน้านิดนึงอ๋อ
อ๋อบิดเอาหน้าแล้วก็พุ่งไปเย้
โอ้โห สนุกอ่ะ
ฝั่งนู้นจะเป็นวัดนะคะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นวัด อันนี้เป็นวัดพระงามใช่ไหมคะ วัดอะไรนะ
ข้างงานที่ไหนนะ
คูหาสวรรค์ คูหาสวรรค์นะคะจะมีเรือไป คูหาสวรรค์ฝั่งนี้แล้วก็ จัมโบ้ถ้วยแค่ไหนคะ
จัมโบ้ถ้วย กลมๆอะค่ะ
มีมีมีใหญ่กว่าจัมโบ้ไหมคะ <laughs> สั่งไปจากจัมโบ้นะ อ่าเรากินก๋วยจั๊บน้ำข้นด้วยกันนะคะว่ามีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะเพื่อนๆ เอาโบ้ค่ะ
มีผัดไทยด้วยนะคะ
อ๋อมีผัดไทยด้วยอ๋อเดี๋ยวนี้อ๋อมีผัดไทยด้วย ขนมหวานมีไหมวันนี้ไม่มี
ข้าวเหนียวม่วงครับ
อ๋อมีเหนียวม่วงอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
เอา โบ้สาม
ครับ
แต่ว่าหนึ่งถ้วยของหนูเนี่ยไม่ใส่เครื่องใน
ครับ
ใส่เป็นใส่หมูโบ้ อันนี้นะคะ
สวัสดีครับพี่
แล้วก็
สวัสดีครับ
เอ่อเอา ข้าวเหนียวหนึ่งเหนียวมะม่วงนะคะอ่ะขึ้นมาลูก
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวม่วงด้วยไหมเอาไหม
ครับอ๋อผมไม่เอาครับ
โอเคอ่ะได้
เอามาเลยเข้ามาเข้ามา
อ่า หาที่นั่ง
โอ้
ให้ก็ได้ครับ
เอาได้ได้เอาเฮียเฮียผัดมาจานหนึ่งนะเดี๋ยว
ได้ครับ
มีใส่อะไรบ้างคะเฮีย
ก็มีกุ้งสด
กุ้งสดได้
ครับ
มีอย่างอื่นไหมครับเนี่ยที่ไม่ใช่กุ้งนะครับผม
แต่เส้นเนี่ย
ผัดแต่เส้นใส่หมู
เส้นกับไข่
<laughs> ใส่ใส่ไข่ใส่ไข่
เส้นกับไข่ได้ไหมครับ
ได้กุ้งแห้งเอาไหม
อ่า
กุ้งแห้งไม่เอา
ไม่เอาโอเคได้ได้ได้เต้าหู้อะไรได้
ไม่เอากุ้งเลย อ่าเต้าหู้อย่างนั้นน่ะ
ได้ครับเอาเต้าหู้ครับเต้าหู้
อ่า
ได้ผัดแต่เส้นกับเต้าหู้
ได้ ครับ
เรากิน ร้านนี้มานานมาก
ได้ครับ
รองเท้าหน่อยนะคะ
แล้ว
ได้อ๋อได้ครับ
คุณครูจะถอดไว้ตรงนี้
อ๋อ
ข้างนอกไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะข้างนอกไม่ต้องถอดรองเท้า
อุ้ย อันนี้เครื่องใน
มี ชาสาลี่สดคืออะไรอ่ะ
ก็คือ เคยเห็นลูกสาลี่เหลืองๆไหม
โอ้สาลี่
นั่นนะฮะเขาคั้นจากน้ำ
เป็นชาเย็นเหรอคะ
ไม่ไม่เป็นน้ำของมันเลยใส
อ๋อเป็นน้ำมันมาเลย
เป็นน้ำสาลี่อะ
ๆใช่ครับ
น้ำสาลี่
อ๋อเป็นน้ำสาลี่
ครับ
อากาศวันนี้ก็ถือว่าแดดจัดแต่ว่าอยู่ริมคลองก็เย็นสบายนะคะ มาเที่ยวดูชุมชนวิถีชาวบ้าน แล้วก็มากินก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บป้าเล็ก แล้วก็มีผัดไทย นะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะคะความอะไรความมะม่วงเคี่ยววางตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ได้
อ่าดูนะเราต้องการโชว์ความแมงโก้ นะ
มะม่วงมะม่วง
อ่ามะม่วงมะม่วง มุมไหนก็ได้กินนะ
อืม
อ้าวทีนี้มาดู การถ่ายรูปอันนี้ของวิวจะเป็นยังไง
อ่าได้
ในเมื่อเราสั่งมาสามถ้วยมีสามใช่ไหม
เราก็เล่น
ทีนี้ยังเล่นไม่ได้เราก็ต้องเอาช้อนออกมาก่อน องค์ประกอบนะเดี๋ยวดูช้อนให้อ่าถ้า bird eye view
ไม่เป็นไรครับตามสบายเลยครับ
ตามสบายค่ะ
ปกติ <laughs> ของผมเรียว
ถ้า bird eye view อย่าบังแสงคุณที่ว่าอย่าบัง อ่าคุณที่ว่าก็เขาก็จะได้ถ่ายด้วย
สวัสดีค่ะ
ผมก็ถ่ายให้มันเห็นองค์ประกอบทั้งสามก่อน
ไปบ้านนู้นค่ะ ไม่มีวันอยู่เลยไปให้ยายเลี้ยง พอดียาย
ถ่ายองค์ประกอบ
ยายกลับบ้านอาม่าเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ยายก็กลับบ้านเป็นเบาหวาน ก็เป็นเบาหวานอยู่แล้วแหละหมอนัดก็เลยเบาหวานขึ้น สองร้อยสี่สิบห้าร้อยจะขึ้นแล้ว
นี่เห็นไหม
อาม่าก็อยู่โรงพยาบาล
ถ้าคุณไม่มาหาเราเราไปหาคุณ มีมือคนมีการตักมีการช้อนมันจะดูเหมือนมีชีวิตอยู่ในภาพอ่าวิวถ่ายใหม่ ยืนบนนี้ดิ ให้สูง อ่า ตอนนี้นะคะเป็นของใครวะ ของครูไม่ใส่ไส้ นี่แหละของครู นี่อ๋อของนี้ของผู้ชายสองคน อ่าเราได้ก๋วยจั๊บมาแล้วนะคะเพื่อนๆอ๋อ นี่คือก๋วยจั๊บของเรานะคะนี่ของน้องวิวนะคะอันนี้เป็นพิเศษจัมโบ้นะคะห้าสิบบาทนะคะก๋วยจั๊บป้าเล็กเครื่องเยอะเวอร์นะคะเพื่อนๆมาดูใกล้ๆดูนะ โอ้ ของวิวเยอะไหมของวิวโอ้มีไส้ด้วยวิวตักไส้ให้ผู้ผู้ชมทางบ้านดูไส้หน่อยค่ะ
เยอะมาก อืม
โอ้เยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงนะคะใครชอบเผ็ดชอบหวานก็ปรุงกันเอานะคะ วิวเอาพริกไหม
เอาครับ
ครึ่งขวดพอไหมลูก <laughs>
พอแล้วครับ
ชิมก่อนนะ
ชิมนะคะ
อร่อยเลยไม่
ว่าเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องปรุงเลยแทบจะไม่ได้ต้องปรุงอยู่ที่เนี่ย
ใช่ที่นี่ชิมก่อนปรุงนะคะเพราะว่าครูจะใส่แค่พริก เป็นไงบ้าง
อืม
อร่อยไหม
หอมเครื่องเทศ หอมมาก
เครื่องจะกลิ่นไม่แรงเกินไป
อืม ครับ หนังอร่อยมากนะ หนังหนึบมาก
อืม นี่คือไข่ คำเดียว หนังอร่อย
หนังอร่อยมาก
อืม แล้วก็เราสั่งผัดไทยไปด้วยนะคะได้ยินเสียง คุณพี่ผัดไทยอยู่ข้างใน
โอ้ผัดกุ้งไปแล้ว อืมนี่นะครับผัด นี่ผัดไทยกุ้ง
อ่ะ อื้อหือควัน อ๋อควันยิ่งกว่าไดไอ สโมกสุดๆเลย
โอเค one two three one two three โอเค thank you have a nice day.